สั้นๆ แต่เจ็บ นิกกี้ ฟาดเกรียนคีย์บอร์ด เจอป่วนเรื่องชีวิตรักกลางไอจี กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับความรักในตอนนี้ของคู่ นิกกี้ ณฉัตร และแฟนสาวก้อย อรัชพร ก่อนหน้านี้เพจดังได้ออกมาโพสต์ข่าวลือเรื่องการเลิกลา ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ตุ๊กกี้สุดารัตน์ได้ออกมายืนยันว่าลูกชายของพี่ยังรักกันดีอยู่ค่ะ แต่มันเป็นเพลงเพลงหนึ่ง ชื่อเพลงลิ้นกับฟัน พบกันเมื่อไหร่ ก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟ ถ้าใกล้กันได้ก็ดี เสือกับสิงห์มาเจอกันสู้กันทุกที แค่งอน คลาสามวัน ดีสี่วัน ฮาห้าวันด่า คลา ทั้งฝั่งของนิกกี้เองก็ได้ออกมาประกาศสื่อตามง้อก้อยอีกว่า หยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ่ายกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ผมรัก รองจากแม่ผม ผมพูดเรื่องจริง และผมพูดคำว่าอะไรไม่ได้นอกจากคำว่ารักมากมาย และก็คิดถึงสุดหัวใจเลยครับ ฝากถ่ายไว้นะครับ อยากให้กลับมานะครับ ไม่ได้เจอหลายวันแล้วนะครับ ผมพูดถึงแฟนผมครับ ฝากแท็ก ติ๊กต็อก ไปหาเขาด้วยนะครับ บอกว่าผมคิดถึงเขาชีวิตจริง ไม่ค่อยได้คุยครับ นี่กล้องเยอะ รู้ว่าถึงแน่นอนครับ ล่าสุด สิบหก มีนาคม มีชาวเน็ตรายหนึ่ง ได้โผล่คอมเมนต์นิกกี้ในอินสตาแกรมว่า เป็นโสดไปเถอะนิกกี้ สงสารผู้หญิงที่เป็นแฟนด้วย ปากบอกไม่หึงไม่หวง แต่ความจริงทุกคนทนไม่ได้หรอก ลองดูเพื่อนๆรอบตัวที่เขาคบแฟนนานๆ ลองดูลีโอ เจมส์ หรือเมาส์ก็ได้ว่ากับผู้หญิงอื่น ยิ่งออกสื่อจะกล้าทำแบบคุณไหม ก้อยทนมาได้นานขนาดนี้ ในใจก็คือรักจนทน สุดท้ายก็บั่นทอน นิกกี้ไม่ผิดอะไรหรอก แต่แค่ไลฟ์สไตล์นิกกี้ยังไม่เหมาะมีแฟนมีคู่ชีวิต ทั้งยังมีคอมเมนต์อีกว่า จริง เลิกกับก้อยไปเถอะนิกกี้ สงสาร หลังจากนั้นนิกกี้ได้เข้ามาตอบกลับว่าสงสารตัวเองไหม อย่าเสือก